สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดขายกล้วยไม้นะครับ มีของมานิดหน่อยคุณผู้ชม มีอะไรสวยๆบ้างแวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ของหายากเหลือเกิน บางท่านต้องขอโทษด้วยนะครับ บางทีเข้าป่าไม่มีสัญญาณก็เลยแบบว่าไม่ได้ตอบนะครับนะสำหรับลูกค้าใหม่ก็อาจจะกังวลนิดนึง แต่ถ้าลูกค้าเก่าคงจะชินแล้วนะครับนะ <laughs> วันนี้มีช้างน้าวมาขายนะครับ ช้างน้าวกำลังออกดอกเลยคุณผู้ชม ได้มามัดเดียวนะครับ นี่กำลังออกดอก เป็นช้างน้าวสีครีมนะครับ อันนี้นะสีครีม ช้างน้าวก็เป็นไม้ที่แบบว่าเลี้ยงแดดคุณผู้ชมชอบแดดได้ เลี้ยงทนนะครับตายค่อนข้างยากนะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับสำหรับของท่านไหนที่เลี้ยงแล้วก็มันยังไม่ออกดอกก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับนะพวกนี้มันจะต้องแห้งๆหน่อยร้อนๆหน่อยมันถึงจะออกดอกนะครับฟีลเหมือนประมาณแบบว่าใกล้จะตายแล้วก็เลยรีบออกดอกอะไรประมาณนี้นะครับเนาะรายการถัดไปอันนี้เป็นกล้วยไม้หายากอีกชนิดหนึ่งคุณผู้ชมเขาพระวิหารนะครับเอื้องเขาพระวิหาร เป็นไม้กอคุณผู้ชม เขาพระวิหารก็เป็นไม้เลี้ยงแดดเหมือนกันเหมือนช้างแดงชุมพรอะไรประมาณนี้นะครับนะ เหมือนช้างแดงชุมพรเลี้ยงแดดได้ใส่กระถางมังกร ตั้งไว้แบบนี้กลางแดดก็อยู่ได้นะครับนะช่อดอกก็จะตั้งขึ้นดอกเป็นสีม่วงนะคุณผู้ชม ลักษณะต้นก็คล้ายๆกับช้างแดงชุมพรหลายท่านถ้ามีช้างแดงชุมพรก็จะเข้าใจว่าต้นมันก็คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้เป็น เขาพระวิหารนะครับ เอื้องเขาพระวิหารคนละตัวกัน แต่ลักษณะต้นก็คล้ายๆกัน ปลูกใส่กระถางดินเผาคุณผู้ชมตั้งไว้กลางแดดได้เลย แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวใส่ถ่านนะครับนะ พวกนี้นี่ อยู่ได้เลี้ยงได้นะครับนะไม้กอก็จะมี2กอคุณผู้ชม มี2กอแล้วก็กอหนึ่งก็มีหลายต้นนะครับ คุ้มอยู่นะดอกค่อนข้างสวยนะครับคุณผู้ชมนี่ผมจะขึ้นภาพประกอบให้ชม เป็นไม้กอก็10ต้นขึ้นนะครับ มีกอเล็กกับกอใหญ่คุณผู้ชม ก็ไม่เล็กนะ มันก็ใหญ่พอๆกันนะครับนะแต่ว่ากอนี้ก็อาจจะต้นน้อยนิดนึงนะครับนะดอกเป็นสีม่วงขีดๆจุดๆคล้ายๆพญาฉัตรทันนะครับนะ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้ 0882721656 นะครับ รายการถัดไปนี้เป็นเอื้องสายสามสีติดตอไม้ครับคุณผู้ชม สายที่จะให้ดอกนี่แบบว่าเยอะมากคุณผู้ชมนี่ ที่ผมจับขึ้นมานี้นะครับ ก็คือสายที่จะให้ดอกทั้งนั้นเลย ถ้ามันมีหลายสายแบบนี้ดอกมันออกทีก็จะอลังการนะครับเนาะ ราวกับผ้าม่านเลยแหละคุณผู้ชมนี่หลายสิบต้นนะครับนะคุ้มสุดๆแหละกรณีถ้าใครได้ไปก็ไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะคุณผู้ชมแขวนได้เลย แบบนี้ก็อยู่ได้ 2-3 ปีนี่อยู่ได้เลยนะครับนะ รายการถัดไปเอาข้างบนก่อนนะครับ อันนี้เป็นแปลงสีฟันเผือกนะครับ เอื้องแปลงสีฟันเผือก ก็ทิ้งใบหมดแล้วฟักตัวกำลังเปิดตาดอกนะคุณผู้ชมแปรงสีฟันเผือกดอกก็จะออกสีขาวแล้วก็จะมีเท่าเกสรข้างในเป็นแบบเป็นสีเหลืองนะครับเป็นแปลงสีเหลืองสวยดีนะครับนะ กระจอกตรงไปนะครับช่วงนี้เขาจะสลัดใบทิ้งแล้วแหละคุณผู้ชมเขาจะสลัดใบทิ้งแล้วก็จะเปิดตาดอกแล้วนะครับมีอยู่2กระเช้าคุณผู้ชมราคากระเช้าละ250 บาทเท่านั้นนี่ลำใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ต้นนี้ออกก่อนแล้วนะครับนะเดี๋ยวเขาจะออกดกกว่านี้นะครับช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาจะออกเยอะกว่านี้หน่อใหม่ก็แตกออกมาแล้วสมบูรณ์เอาไปเปลี่ยนกระถางได้นะครับเนาะหรือจะแกะออกไปมัดติดกับต้นไม้ก็ได้เลยนะครับตามสะดวกตามจินตนาการของลูกค้าว่าเขาอยากจะให้เขาอยู่แบบไหนรายการนี้หายากสุดคุณผู้ชมอันนี้เป็นมัทฉาเหลืองนะครับมัทฉาเหลืองของพม่าเขาไม่ใช่ตัวกริมเบิร์ดนะครับเป็นมัทฉาเหลืองตัว ใบอ่อนนะครับนะหายากกว่าทุกสีนะปกติก็จะเป็นมัทฉานุนะครับแล้วก็เป็นมัทฉาชมพูแต่นี่เป็นมัทฉาเหลืองนะครับคุณผู้ชมสีเหลืองนี่คือ ที่สุดเหมือนกันนะหายากนะครับมัทฉาเหลืองนะส่วนมากก็จะที่เห็นตามงานตามขายตามงานก็จะเป็นมัทฉานุนะครับขาวเหลืองเนาะแล้วก็มัทฉาชมพูก็ส่วนมากก็จะเป็นไม้เมล็ดแต่ว่าอันนี้มัทฉาเหลืองเป็นไม้ป่าพันธุ์แท้นะครับคุณผู้ชมเป็นสีที่หายากที่สุด นะครับแล้วก็รายการถัดไปมีรองเท้านาลีฝาหอยนะครับปลูกใส่กระถางไว้แล้วนะครับนะกำลังมีดอกกำลังจะออกดอกด้วยบางต้นที่แก่ๆแล้วก็จะมีซองดอกออกมาแล้วนะครับนี่รองเท้านาลีฝาหอยหรือ เอื้องอึ่งนะครับเอื้องอึ่งเขาเรียกคนเหนือเขาฮ้องเอื้องหนึ่งเอื้องอึ่ง <laughs> ส่วนเขาพระวิหารต้นเดี่ยวๆก็มีนะครับนะสำหรับท่านที่แบบว่าอยากลองปลูกนะครับต้นก็ไม่แพงมาก150 บาทเท่านั้นเองนะครับนะเอาไปปลูกแต่ผมก็จะคัดต้นไซส์ต้นแบบได้ที่แบบว่าใหญ่ๆให้หน่อยนะครับนะ150 บาทนะ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆก็จะ3ต้นนะครับ150ลองเอาไปปลูกดูนะครับตัวนี้เลี้ยงง่ายคุณผู้ชมดอกสวยด้วยเขาพระวิหารนานๆก็จะได้มาทีนะครับเนาะไม้พวกนี้มันเฉาอยู่แล้วเพราะว่าเขาอยู่ที่แดดคุณผู้ชมแล้วก็ในป่าอากาศก็เริ่มแห้งแล้วนะครับนะแห้งแล้งแล้วแล้วก็เขาก็จะออกดอก เพราะว่ากล้วยไม้ส่วนมากมันต้องแห้งๆแล้งๆนะครับนะนี่อันนี้เป็น สาย เขาเรียกอะไรนะสายหลวงเซมิชมพูไต้หวันสีหวานมากคุณผู้ชมสีโคตรหวานเลยนะครับนะ กระถางนี้มีอยู่ลำสายเดียวขาย500 บาทนะครับนะนี่ สายค่อนข้างยาวนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วสะสมมานะครับนะเอามาตัดตะเกียงแบ่งขยายกว่าจะได้ขายก็โอ้โหคุณผู้ชมเซ็งกันพอดี กว่าจะโตได้ขนาดนี้นะครับ กระถางนี้แค่ 500 บาทคุณผู้ชม สีหวานมาก คุณผู้ชมลองสังเกตตัวปากลิ้นปากเขาข้างในว่ามันหวานขนาดไหนนะครับนะ อันนี้เป็นสามปอยดงนะคะคุณผู้ชม เป็นไม้กระถางที่แบบว่าเลี้ยงแล้วคุณผู้ชมต้นงามมาก ตั้งแบบว่าต้นคู่นะครับ อันนี้นะ ดอกจะออกเป็นโทนสีเหลืองนะครับ โทนสีเหลืองมากกว่าคุณผู้ชม ดอกค่อนข้างสวยนะครับ นี่กระถางนี้ไม่ต้องเอาไปทำอะไร แขวนได้เลย ไม้เลี้ยงแบบนี้ราคาก็จะสูงหน่อยนิดนึงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ายังไงอะคุณผู้ชมคนที่เลี้ยงก็จะรู้ดีว่ากว่าจะแตกราก กว่าจะพันกระถาง กว่าจะฟื้น กว่าจะแตกยอดใหม่ออกมา ปีหนึ่งออกแค่ 3 ยอดนะครับ 3 ใบแค่นั้นเองนะครับนะ ต่อไปเป็นหม่อนไข่คุณผู้ชม หม่อนไข่ลำยาวๆ มันอาจจะเก้งก้างนิดนึงนะครับ เวลาปลูก แต่ว่าถ้าเห็นช่อดอกเขาแล้ว โอ้โห มันงามกว่าต้นสั้นๆนะครับนะ หม่อนไข่ต้องซื้อลำยาวๆ กอยาวๆหน่อย ดอกเขาก็จะออกหลายช่อนะครับนะ รายการถัดไปอันนี้ก็หายากนะคุณผู้ชม เป็นพวงหยกแคระนะครับ เป็นอ้วงพวงหยกแคระ เป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วคุณผู้ชมหลายปีดูกระถางที่ผมปลูกไว้นะครับนะ เกาะฟูพันเต็มกระถางเลย รายการถัดไปอันนี้เป็นพญาไร้ใบนะครับ พญาไร้ใบ ดอกจะออกสีเขียวๆเหลืองๆนะครับนะ สังเกตดูช่อดอกตั้งขึ้นดกมากคุณผู้ชม หลายท่านที่ซื้อไปก็แอบส่งรูปมาให้ดูสวยจริงเนาะคุณผู้ชม มันออกแบบว่าดกมากเลย หัวหนึ่งแบบว่าออกหลายช่อมาก หลายก้านดอกมาก หม่อนไข่กอยาวกอนี้ก็มีอีกกอหนึ่ง กอนี้น่าซื้อสุดเพราะว่าลำมันจะออกสีแดงๆ แล้วก็ตาดอกมันจะยังไม่ออกมามากนะคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นช่ออย่างที่ผมจับมา2กอแรกเมื่อกี้ ส่งไปในกล่องมันก็อาจจะฝ่อ แต่ว่าให้ซื้อช่วงนี้แหละ ที่มันกำลังแบบเป็นตุ่มเหมือนตาไม่ขีดอะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นจะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่นะครับนะ เราก็จะได้เห็นช่อดอก อันนี้เป็นพวงหยกชมพูนะครับ เป็นไม้เก่าเก็บของผมเลี้ยงมานานแล้ว นี่คุณผู้ชม หลายท่านบอกว่าเลี้ยงชมพูพวงหยกไม่ค่อยรอด แนะนำให้แขวนสูงๆนะครับ แขวนสูงๆ อากาศถ่ายเทนิดนึง น้ำให้ลดวันละครั้งนะครับ พวกนี้เลี้ยงได้แล้วก็เขาแบบว่ายังไง ชอบแสงแดดเยอะๆหน่อยนะครับ แสงแดดแสงสว่างเนี่ย เขาจะเจริญเติบโตได้ดีดูกระถางนี้คุณผู้ชมหน่อฟูเต็ม แล้วก็คือช่อดอกแบบว่ากำลังจะบานแล้วเต็มกระถางเลยนะครับนะ อันนี้เป็นไม้สะสมนะครับ เผื่อท่านไหนที่แบบว่าอยากได้ไม้ที่แบบว่าเลี้ยงแล้วนะครับเนาะ ไม่ต้องเอาไปประคบประหงมเลี้ยงเริ่มต้นใหม่นะครับ มันก็จะผิดแปลกไปจากไม้ดิบที่แกะออกมาจากต้นไม้ พวกนั้นก็จะใช้เวลาในการเลี้ยงฟื้นตัวค่อนข้างที่จะยาวนะครับนี่ ช้างน้ำมัดนี้งาม 250 บาทลืมบอกราคา ช้างน้ำมัดนี้ ต้นยาวนะครับนะ เพราะว่าจะต้องหากล่องที่แบบว่ายาวๆใส่นะ เขาพระวิหาร2กอนี้งามมากเลยคุณผู้ชม อยากจะเก็บไว้จังเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมาทุกวิดีโอนะครับนะ บางท่านก็ไลน์มาถามตลอดมีอะไรขายมีอะไรขาย ช่วงนี้กล้วยไม้กำลังออกดอกแล้วนะครับนะ ในสวนออกเยอะแยะเลย ฟ้ามุ้ยน้อยก็กำลังออกดูคุณผู้ชมกระถางนี้ เดี๋ยวไว้ถ้าเขาดอกเขาบานเดี๋ยวผมจะมาถ่ายวิดีโอให้ชมนะครับ กอนี้นี่คือกอโปรดมากนะครับ ชอบที่สุดเลยในสวนนี้ ส่วนเอื้องผึ้งก็กำลังจะบานดูคุณผู้ชมดูช่อดอกเขานะครับนะ สนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามานะครับคุณผู้ชม 0882721656 ไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ